ทุกยี่ห้อของวัคซีนนะครับไม่ว่าชิโนแวคแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นา พวกนี้เป็นวัคซีนที่ผ่านการตรวจสอบ จาก องค์การอนามัยโลกเป็นที่เรียบร้อยว่าสามารถป้องกันโควิดได้การที่รัฐบาลได้สรรหาวัคซีนเข้ามาเพื่อให้พี่น้องประชาชนฉีดป้องกันนั้น ได้พิจารณามาตรฐานสากล หลายคนครับ วันนี้ที่ประเทศจีนนะฮะเขาก็ฉีดซิโนฟาร์มนะซิโนแวค เขาก็ฉีดเขาก็อยู่ได้นะครับแล้ววันนี้หลายคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อไฟเซอร์เราก็สั่งซื้อในส่วนที่ซื้อ อย่าลืมว่าการสั่งซื้อรัฐมีมาตรฐานในการที่จะสั่งซื้อ ได้พิจารณารอบคอบแล้ว มาตรฐานสากลเนี่ยหมายความว่า ระบบการตรวจสอบขององค์การอนามัยโลกนั้นต้องตรวจสอบวัคซีนแต่ยี่ห้อ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในกรณีปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ในกรณีที่ประเทศไทยเจอวิกฤตโควิด หลายคนก็ออกมาต่อว่ารัฐบาลว่ารัฐบาลนั้นไม่จริงใจไม่รักประชาชน บริหารงานล้มเหลวแน่นอนครับการที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้ ผมกลับเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความสัตย์จริงเลยว่ารัฐบาลพยายามทำดีที่สุด ในการที่จะจัดหานะครับ วัคซีนเพื่อมาฉีดป้องกันโควิด ก็เป็นกรณีที่หลายคนออกมาด่าทอต่อว่านี่ทำไมต้องไปสั่งซื้อชิโนแวคนะครับทั้งทำไมไม่สั่งซื้อไฟเซอร์และทำไมไม่ซื้อยี่ห้ออื่น ทำไมต้อง ล่าช้านี่ก็ออกมาด่ารัฐบาล ไม่เป็นไรครับการที่พี่น้องประชาชนออกมาต่อว่าและก็ด่าทอรัฐบาลนั้นสามารถทำได้ แต่ให้พี่น้องประชาชนยึดหลักพื้นฐานความจริง ในประเด็นไหนครับในประเด็นการผลิตยาหรือปฏิชีวนะนะฮะในกรณีที่จะมารักษาโรคหรือป้องกันโรค แน่นอนครับ ในองค์การอนามัยโลกคือเป็นองค์การที่มีหน้าที่ตรวจสอบ ยารักษาโรคที่จะได้มาตรฐานของโลกหรือไม่ ทุกยี่ห้อของวัคซีนนะครับไม่ว่าชิโนแวคแอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นา พวกนี้เป็นวัคซีนที่ผ่านการตรวจสอบ จาก องค์การอนามัยโลกเป็นที่เรียบร้อยว่าสามารถป้องกันโควิดได้การที่รัฐบาลได้สรรหาวัคซีนเข้ามาเพื่อให้พี่น้องประชาชนฉีดป้องกันนั้นได้พิจารณามาตรฐานสากล หลายคนครับ วันนี้ที่ประเทศจีนนะฮะเขาก็ฉีดซิโนฟาร์มนะซิโนแวค เขาก็ฉีดเขาก็อยู่ได้นะครับแล้ววันนี้หลายคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อไฟเซอร์เราก็สั่งซื้อในส่วนที่ซื้อ อย่าลืมว่าการสั่งซื้อรัฐมีมาตรฐานในการที่จะสั่งซื้อ ได้พิจารณารอบคอบแล้ว มาตรฐานสากลเนี่ยหมายความว่า ระบบการตรวจสอบขององค์การอนามัยโลกนั้นต้องตรวจสอบวัคซีนแต่ยี่ห้อ และการสั่งซื้อต้องเป็นกรณีซื้อระหว่างรัฐต่อรัฐ G2G Government to of Government นะครับคือกรณีที่ว่าต้องเป็นรัฐซื้อต่อรัฐ ถ้าหากปล่อยให้เอกชนไปซื้อมันก็จะเกิดการอะไรครับ การเก็งกำไร บวกค่าใช้จ่ายบวก ดอกเบี้ยบวกต่างๆขึ้นมา ก็ทำให้มีปัญหาในกรณีที่จะ ทำให้วัคซีนนั้นเกิดราคาสูงและก็แพงเกินความเป็นจริง หลายคนก็ต่อว่าทำไมต้องไปซื้อชิโนแวค ชิโนแวคก็ฉีดนะครับภรรยาผมก็ฉีดเป็นข้าราชการครู น้องชายผมเป็นตำรวจก็ฉีด หลายคนเป็นพี่ชายผมก็เป็นตำรวจเป็นผู้พิพากษาก็ฉีดชิโนแวคก็ไม่เห็นเป็นไรครับ ถามว่ามันมีมาตรฐานสากลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าปัจจุบันนั้นมันเป็นกรณีความเห็นต่างทางการเมือง ประเทศไทยนั้นมี ประชาชนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันทางการเมืองก็โจมตีกัน และมีนักธุรกิจซึ่งเป็นอดีตนักการเมืองก็ไปถือหุ้นอยู่ ในค่ายของผู้ผลิตวัคซีน นะก็มีทุกที่ครับเขาเปิดเป็นสากลนะใครมีเงินก็สามารถซื้อได้ ซื้อผ่านกองทุนก็ได้ ถามว่าไฟเซอร์เนี่ย รู้ไหมครับว่าอดีต นักการเมืองคนไทยคนหนึ่ง ไปซื้อหุ้นผ่าน นะครับกองทุนเทมาเซก ไปซื้อของไฟเซอร์เขาก็ต้องเชียร์ไฟเซอร์นะครับ วันนี้พี่น้องครับมันเป็นการกักตุนวัคซีนกันระหว่างนะทวีป แต่ละทวีปก็ต้องการให้เศรษฐกิจของทวีปนั้นดีขึ้น แน่นอนครับอภิมหาอำนาจของโลกไม่ว่าจีนไม่ว่าอเมริกานะครับก็พยายามที่จะกักตุนและก็พยายามที่จะ มีการกันนะกรณีที่มีการขายวัคซีนกันนะครับ ก็รู้อยู่ว่าหนึ่งมีบริษัทไหนบ้างที่ผลิตวัคซีนขาย ประเทศไหนบ้างนะครับ จีนเนี่ยพี่น้องครับมีประชากรอยู่ 1,400 ล้านคนโดยประมาณ เขาก็ฉีดครับ เขาไม่ได้สั่งยี่ห้ออื่นมาฉีดเขาก็ฉีดของจีนที่จีนผลิตชิโนแวคชิโนฟาร์มเขาก็อยู่ได้ วันนี้ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลได้พินิจพิจารณา ในกรณีการจะสั่งซื้อวัคซีนยี่ห้อไหนเป็นอย่างดีแล้ว เรามีมาตรฐานสากล ในการที่จะใช้ดุลพินิจ หลายคนออกมาด่ารัฐบาล บางคนเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายรัฐล้มเหลว คือสั่งซื้อวัคซีนเนี่ยพี่น้องครับมันสั่งซื้อได้มันต้องเอาเงินไปมัดจำเขา และเขาก็ต้องส่งให้เราตามไหนครับตามกำหนดการระยะเวลาที่เขาสามารถผลิตได้ กำลังผลิตของเขาต่อวัน กี่โดส นะเดือนหนึ่งกี่โดสเขาก็ส่งให้ตามกระบวนการตามขั้นตอน เราก็เรียงคิวครับ ตอนนี้ชิโนแวคเนี่ยนะก็มีมาตรฐานสากล และก็มีการวิจัยผลการรับรองจากคณะแพทย์ ก็รับรองแล้วว่าชิโนแวคเนี่ยสามารถป้องกันได้ แต่ก็มีกลุ่มบุคคลก็โจมตีว่าชิโนแวคไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้ คือฉีดไป2เข็มแล้วติดเชื้อมีกี่คนมันก็มีผิดพลาดบ้างพี่น้องครับ ร่างกายอุณหภูมิคนเราเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้ เชื้อที่ฉีดเข้าไปนั้นตายหรือว่าไม่พัฒนาในเป็นภูมิป้องกันก็มีได้เป็นไปได้ครับ ร่างกายคนเรามันมีเลือดมีเนื้อมีน้ำ นะมีเชื้อมีไขมันก็เป็นไปได้ ดังนั้นพี่น้องครับเราต้องอยู่ให้เป็นและอยู่ให้ได้ในสภาวะที่เข้าใจ วันนี้การเมืองมีความเห็นต่างทางการเมืองแน่นอนครับ นะฝ่ายค้านก็ต้องโจมตีรัฐบาล นั่นเป็นหลักสากลอยู่แล้วฝ่ายรัฐบาลก็ต้องมีหน้าที่ทำงานพิสูจน์ความจริงว่า ฉันทำดีที่สุด การสั่งซื้อซิโนแวคมาอีก10 ล้านโดสนั้นถูกต้องแล้วครับ ผมอยากฉีดนะฮะผมฉีด ผมบอกญาติพี่น้องผมคนโทรมาถามผมว่า ระหว่างไฟเซอร์กับซิโนแวคฉีดให้ดีก็ฉีดซิโนแวคไปเลย ซิโนแวคเขาก็มีมาตรฐานสากล และประการสำคัญนะครับเรามีภูมิลำเนา ภูมิประเทศอยู่ใกล้เคียงกับจีน จีนเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเราดังนั้นเลือดเนื้อเชื้อไข อุณหภูมิร่างกายของเราเหมาะกับวัคซีนที่ผลิตจากประเทศจีนมากกว่าครับอันนี้มุมมองผมนะครับ ส่วนใครจะเห็นต่างก็เป็นเรื่องของวิชาการทางการแพทย์ แต่วันนี้พี่น้องครับเราฉีดอันไหนก็ตามเราฉีดไปเลยครับ สำหรับวัคซีนทางเลือก ที่นำเข้าโดย นะองค์กรต่างๆก็สามารถนำเข้าได้ อย่างคุณหมอบุญบอกว่าจะสั่งซื้อไฟเซอร์ โมเดอร์นาก็ซื้อครับ ซื้อผ่านอภ.นะครับองค์การเภสัชกรรมนะครับคุณจะซื้อคุณต้องเอาเงินไปวางมัดจำ กับบริษัทเพราะว่ามันเป็นกรณีให้รัฐซื้อให้ มันไม่ใช่ว่าบริษัทเอกชนเนี่ยเดินไปซื้อที่โรงงานผลิตวัคซีนเลย คือมาตรฐานสากลของโลกเนี่ยได้กำหนดออกแบบมาตรการในการที่จะมีให้มีการเก็งกำไรวัคซีน ไม่ได้หากินบนความทุกข์หรือความตายของชีวิตคน เห็นไหมครับเขาให้ขายรัฐต่อรัฐ ดังนั้นรัฐก็มีหน้าที่ในการสั่งซื้อ รัฐพิจารณาที่จะนำเข้าบ้านเราก็มีโรงงานผลิตวัคซีนซึ่งเป็นความร่วมมือ ระหว่างนะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กับบริษัทเอสตราเซเนกาของอังกฤษ เขาก็ผลิตครับผลิตเขาก็ส่งให้ตามออเดอร์ที่เข้ามาสั่งเราก็สั่งเราก็รอคิว ถึงแม้จะผลิตที่ประเทศเราเราจะไปสั่งการไปห้ามไม่ให้เขาส่งออกไปให้ประเทศอื่นไม่ได้นะครับ มันเป็นระบบสากล พี่น้องประชาชนต้องยอมรับจุดนี้ด้วย สิ่งสำคัญวันนี้พี่น้องประชาชนอย่าจิตตกอย่าไปโจมตีอย่าไปทำอะไรให้มันชาติวุ่นวายมากกว่านี้เลย นะครับ ผมนี่ยังไม่ฉีดเลยครับเนี่ยผมเดินนาไปไหนมาเนี่ยผมก็ระวังตัวเอง ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยวิธีป้องกันโควิดดีที่สุดพี่น้องครับออกกำลังกายครับ ผมออกกำลังกายทุกวัน ตอนเช้าเนี่ย6 โมงเช้าออกตั้งแต่6 โมงเช้าถึง7 โมงเย็นถึง7 โมงเช้าเหงื่อท่วมตัวเลย ขุดดิน วิ่งทำทุกอย่าง เย็นเหมือนกันครับเย็นเนี่ย 17:30 น.ผมจะออกกำลังกายเลย นะครับจนถึง6 โมงครึ่งเหงื่อท่วมตัวเหมือนกัน เราเน้นออกกำลังกายและเราไม่ไป อยู่ในแหล่งชุมชน เพราะผมอยู่ต่างจังหวัดก็ดีส่วนหนึ่งแต่พี่น้องประชาชนที่อยู่กรุงเทพก็สามารถออกกำลังกายได้ว่างก็ออกกำลังกายอย่าจิตตก นะครับทำให้ร่างกายตัวเองนั้นมีภูมิต้านทาน นะทานข้าวเสร็จพักออกกำลังกายยืดแข้งยืดขานะครับ แล้วก็ให้เหงื่อออกนะเราก็ไม่จิตตก ลองที่ว่าเราอายุ50เนี่ยจะเล่นกล้ามให้ดูจะซิกแพคให้ดู ก็ทำทุกอย่างครับ วันนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนรัฐไม่ได้ทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับ รัฐ มีหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนตามมาตรฐานสากลของโลก ไอ้คนที่เป็นนักการเมือง ฝ่ายตรงข้ามมันก็ต้องด่ารัฐบาลรัฐบาลเฮงซวยรัฐบาลไม่ดีรัฐบาลโง่รัฐบาลชั่วลุงตู่โง่ นะครับ มันก็ด่าอย่างนั้นนะครับ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยครับ นะจิตตกไปฟังแล้วก็เชื่อ ลุงตู่โง่ลุงตู่ไม่ดีลุงตู่มีแผนอย่างโน้นอย่างนี้ คนเราเนี่ยเป็นผู้นำประเทศนี่ครับคิดอย่างเดียวคือทำยังไงจะให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นอยู่รอดปลอดภัย7 ปีลุงตู่ยังอยู่ในตำแหน่งรัฐประหาร5 ปี ถามว่ามีดีไหมมีครับ ผมบอกเลยว่าทุกแห่งหนตำบลเนี่ยมีการพัฒนา ผมบอกเลยว่าทุกจังหวัดนะครับไปดูนะการพัฒนาการคมนาคมเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะฮะ5 ปีเนี่ย ทุ่มเงินมหาศาลกับการพัฒนา สาธารณูปโภค ถนนหนทางเนี่ยดีขึ้นนะครับ สะพานลอยอุโมงค์ ถนนรอบเมืองดีหมด อันนี้คือลุงตู่ทำ5 ปีในช่วงคสช. 2 ปีนี้ ถามว่ามีดีไหมมันก็เป็นโครงการต่อเนื่องอาจจะไม่ดีมาก ขอเสียอย่างเดียวคือลุงตู่เนี่ย รัฐบาลแกเนี่ยเป็นขิงแก่แล้วก็หลากหลายไม่มีการ PR ไม่มีการประชาสัมพันธ์ก็ทำให้คนมองว่ามันไม่เจริญจริงๆแล้วลองพิจารณาเองว่าโอ้โหบ้านผมเนี่ยดูเดิมทีแต่ก่อนเนี่ย ทาง2 เลน มี4 เลนแล้วฮะ แค่ทุกจังหวัดเงินส่วนหนึ่งทุ่มไปกับการพัฒนาประเทศรูปแบบของคมนาคม ส่วน2 ปีหลังนะฮะ ในการเลือกตั้งมันก็มีการอรุงตุงนางกันระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็เสียงปิ่มน้ำนะครับ10 พรรคเล็กกวนบ้านตรงนี้มันก็มีการทำงานก็ไประดับหนึ่ง แต่มันเจอปัญหาโควิดโควิดเป็นทุกประเทศ มันไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทย ประเทศไทยได้ขึ้นชื่อว่าประเทศหนึ่งที่มีการป้องกันดีระดับโลก แต่ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง ของผู้บริหารประเทศร่วมกับข้าราชการชั่ว ข้าราชการโฉด นักการเมืองชั่ว ที่ลักลอบนำ ต่างด้าวเข้ามาติดเชื้อโควิดก็กระจาย เราก็ยอมรับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็พัฒนาจริงๆแล้วเรามียาสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยฟ้าทลายโจรเอยขิงเอยข่าขิงตะไคร้เราก็กินไปก่อนครับพี่น้อง นะการป้องกันไว้เนี่ยคือหลายคนบอกว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยมันรักษา ถ้าติดเชื้อใหม่ๆเนี่ย มันรักษาหายขาดเลย คือเราก็กินนะ ถ้ากินเนี่ยกินเป็นแคปซูลที่มีการสกัดแล้วจะดีกว่า นะครับ คือมันจะเข้มข้นกว่าถ้าเราไปกินที่ยังไม่สกัดเนี่ยมันก็จะทำให้ทำลายไตได้ ผมบอกเลยว่าพี่น้องประชาชนครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเมือง ของโลก และการเมืองภายในประเทศ คนที่ไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งถูกตัดสิทธิทางการเมือง ก็พยายามโจมตีประเทศชาติตัวเอง ถ้าหากคุณรักชาติบ้านเมืองตัวเองคุณมีเงินระดับ มากขนาดนี้ คุณซื้อวัคซีนได้ไหมซื้อไม่ได้ ทำไมครับเขาไม่ให้ขายบุคคลทั่วไป มันขายรัฐต่อรัฐถึงรู้บอกเลยไงครับว่ารูปแบบรัฐต่อรัฐ ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่รักครับวันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ย ผมไม่ได้มาเข้าข้างรัฐบาลอย่างเดียวผมอยู่มาเนี่ยหลายรัฐบาล เกิดในรัชกาลที่9เติบโตในรัชกาลที่9มีชีวิตอยู่ในรัชกาลที่10ผมสำนึกในมหากรุณาธิคุณของพระบาทเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ ในราชวงศ์จักรี239 ปีที่ผ่านมานับแต่รัตนโกสินทร์ เรามีอะไรดีๆขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองของเรา มหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมจิตใจ นำพาแผ่นดินเนี้ยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้น การล่าในคมของต่างชาติฝั่งตะวันตก น้องเห็นนี่ครับ เราต่อสู้มาด้วยกัน วันนี้ เรามาด่าทอกันเอง ถูกต้องครับ การด่าทอกันเองนั้นมันเป็นดีเรื่องหนึ่งทำให้เกิดการวิเคราะห์สังเคราะห์ในปัญหาข้อเท็จจริงที่มีอยู่ ถ้าเห็นดีทุกอย่างด้วยกันหมดมันก็ทำให้ไม่เกิดความแตกต่างทางความคิด เมื่อไม่เกิดความแตกต่างมันก็ทำ ไม่ให้เกิดการพัฒนา ถ้าเกิดความแตกต่างทางความคิดคนว่าทำคลองน้ำดีคนหนึ่งว่าทำท่อลอด ดีกว่า เห็นไหมฮะ มันก็เป็นกรณีที่เราต้องออกมาร่วมกันในการวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาข้อที่เกิดขึ้น วันนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่ายี่ห้อทุกยี่ห้อวัคซีนป้องกัน โควิดนะครับดีทุกยี่ห้อไม่ว่าไฟเซอร์ไม่ว่าโมเดอร์นาซิโนแวคแอสตราเซเนกา ยี่ห้อไหนก็ดีหมดแหละครับ เพราะว่ามันได้รับการรับรองโดย องค์การอนามัยโลก ซึ่งเขามีนักวิทยาศาสตร์นะครับชั้นนำตรวจสอบแล้ว ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่รักครับเราต้องอย่าจิตตก เราช่วยกันประคับประคองให้ชาติบ้านเมืองเดินหน้าไปได้ ด้วยการเข้าใจหลัก ใครที่ตกงานก็ต้องยอมรับ เราก็พยายามเข้าใจหลักคือดิ้นรนเอาตัวรอด จังหวะที่ไม่มีเราต้องทำใจ ชีวิตนี้ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นสุดแสนจะดีแล้วพี่น้องครับ การมีร่างกายสมบูรณ์ครบถ้วน ดีกว่า การมีเงินร้อยล้านหมื่นล้านแต่ไปหาหมอทุกวันต่างกันนะครับ วันนี้ผมออกมาพูดมาคุยให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความเห็นต่างทางความคิด ผมมีหน้าที่อธิบายให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจหลักคิดว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้ทอดทิ้งหรือว่าละเลยทำทุกอย่างเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน การที่นักการเมืองมีผลประโยชน์ทางการเมือง ในการที่จะ ได้รับอภิสินจ้างมันก็เป็นปกติมีมายาวนานแล้วมีทุกวงการ ข้าราชการประจำเช่นเดียวกัน มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ดังนั้นพี่น้องประชาชนที่ไม่เข้าใจหลักวันนี้ ให้ขอเข้าใจหลักว่ารัฐบาลไม่ได้ทิ้งพี่น้องประชาชน คนที่ออกมาเห็นต่างออกมาด่าทอต่อว่าบางคนเนี่ยนะครับกรรมแผ่นดินมีจริงนะฮะ ผมเรียนพี่น้องเลยว่ากรรมแผ่นดินนี้แรงมาก คนที่ไปด่านะคนที่มีบุญคุณกับประเทศชาติอย่างสถาบันกษัตริย์ ส่วนมากตายไม่ดีครับ บางคนติดเชื้อโควิดและรักษาไม่หายเลยนะ เรื่องจริงนะครับ หลายคนนี่ออกมาด่าท้อต่อว่ารัฐบาล และจงเกียรติจงชัง สถาบันพระกษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติหลายคน ติดเชื้อ และรอความตายบางคนตายไปแล้วก็มี ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องเกิดเป็นคนนั้น สิ่งแรกที่ต้องยึดคือเราต้องมีหลักคิด มีสิ่งที่เราจะยึดว่าชีวิตเราเนี่ยจะยึดอะไรเป็นหลัก เราต้องมีชาติก่อนครับ วันนี้ถ้าเราไม่มีชาติ สัญชาติเราจะเกิดจากชาติไหนนะครับเรามีชาติเรามีประเทศ เราเป็นคนไทย ตอนนี้เรามีชาติไทยแล้ว ดังนั้นคนไทยก็ต้องรักกัน ส่วนความเห็นต่างทางความคิดทางการเมืองนั้น ถูกต้องแล้วต้องเห็นต่าง แต่เราจะไม่ทำลายกัน คือเราจะไม่ทำลายชาติไงครับ ถ้าหากเราไม่ทำลายชาติเราก็มีชาติอยู่ ไปไหนทั่วโลกเขาถามว่าคุณมาจากไหนอะ Where you come from ก็ต้องบอกอยู่แล้วครับว่าคุณมาจากไหน ก็ต้องบอกประเทศไทยไทยแลนด์ตอนนี้ไทยแลนด์เขารู้กันทั้งประเทศแล้วทั้งโลกแล้วเรามีอะไรดีเยอะแยะ วันนี้พี่น้องต้องเชื่อหลักความจริงว่ารัฐบาลกำลังทำงาน เมื่อเช้าแฟนผมภรรยาผมก็เพิ่งไปฉีดเข็มที่2ชิโนแวค ก็ถามว่าทำไมต้องฉีดชิโนแวคผมอธิบายว่าชิโนแวคก็ดีกว่า เรามีภูมิลำเนาภูมิประเทศอยู่กับจีน จีนนี่ถือว่าเป็นอภิมหาอำนาจของโลกประเทศหนึ่ง ที่มีการพัฒนา ถามว่า ประเทศที่ผลิตวัคซีนเนี่ยผมบอกตรงเลยนะมันพยายามปล่อยเชื้อนะครับพี่น้อง มันเอาคนติดเชื้อเข้ามาประเทศเรา เพื่ออะไรครับ มันวิจัย วัคซีนที่ว่าสามารถกำจัดเชื้อโควิดกลายพันธุ์ได้ มันก็เอามาปล่อยให้เราไงฮะให้เราติด มันก็ให้เราไปซื้อวัคซีนมันหลักการคิดง่ายๆครับ เรื่องจริงนะฮะ อันนี้เรื่องจริงและมีอยู่จริง คือ เขาต้องการอะไรรู้ไหมครับเขาต้องการเงินที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันตกต่ำสุดหนักหนักสุดเลย ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับเขาก็ต้องการให้ประเทศที่อยู่ในอำนาจของเขา ประเทศเราไม่ได้จน ลุงตู่ทำถูกแล้ว บอกว่า จะบริจาคให้มา 1.5 ล้านโดสไม่ต้องเอา เราซื้อเองครับ ถ้าเอาเขาเนี่ยเอาของเขาฟรีเนี่ยคิดว่าเขาไม่เอาผลประโยชน์คืนนะฮะเขาขอตรงนั้นตรงนี้ แลกเปลี่ยน เราไม่เอาถูกแล้ว เรามีเงินเพียงพอจะซื้อ พี่น้องประชาชนครับเรากู้เงินตั้ง500,000 ล้านเราซื้อได้ไม่ใช่รัฐบาลไม่ซื้อนะครับผมบอกพี่น้องประชาชนเลยรัฐบาลสั่งซื้อ แต่เป็นไปตามคิวฉีด วันนี้ซื้อมากองทิ้งไว้เนี่ย มันก็เสียนะครับ เพราะอะไรครับถ้าจัดเก็บไม่ดี ซื้อไปทยอยฉีดไปซื้อไปทยอยฉีดไป เห็นไหมฮะ เราก็จะ มีการ ฉีดครบ ระหว่างนั้นเกิด เชื้อกลายพันธุ์ ถ้าเราซื้อมาทิ้งไว้แหละครับ มันกลายพันธุ์ ก็ไม่ได้เราต้องดูสถานการณ์ไปด้วย เกิดขึ้นแก้ไขเกิดขึ้นแก้ไข ด่าเลยครับวันนี้ด่าผมด้วยก็ได้ ผมไม่โกรธหรอกครับ ที่พี่น้องประชาชนด่าและเป็นที่รองรับพี่น้องประชาชนได้ แต่สิ่งสำคัญให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลักว่า เราจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้รอด รัฐบาลไม่ได้ทิ้งพี่น้องประชาชน รัฐบาลทำทุกอย่าง ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าวัคซีนนะครับ ที่ผลิตออกมาโดยบริษัทต่างๆไม่ว่าไฟเซอร์โมเดอร์นา ซิโนแวคแอสตราเซเนกาทุกยี่ห้อผ่านมาตรฐานสากล ผ่านองค์การอนามัยโลกตรวจสอบแล้วว่าสามารถป้องกันโควิด -19 ได้ นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะนักกฎหมายทนายความ และในฐานะนักการเมืองออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่รัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนรัฐบาลห่วงใยประชาชน วัคซีนสามารถฉีดป้องกันได้ทุกยี่ห้อดังนั้นให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลักคิด ในการดำเนินกิจการทางการเมืององค์กรทางการเมืองเราต้อง มีหลักคิดที่เป็นที่มั่นของตัวเอง พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดขอให้เรามีหลักคิดว่าคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้ววันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ